สวัสดีนะครับผมสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกๆแบบนี้กันหน่อยนะครับก็มีข่าวสารของมาร์กอส อลอนโซมาพูดถึงนะครับโอ้โหตอนนี้ครับมีรายงานบอกว่ามาร์กอส อลอนโซจะตัดสินใจอำลาบาร์เซโลนาหลังจบฤดูกาลนี้แล้วครับ ไม่ได้พูดถึงนักเตะคนนี้มานานพักใหญ่นะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอ โรมาโน่นะครับบอกว่ามาร์กอส อลอนโซตัดสินใจแยกทางกับบาร์เซโลนาหลังจบฤดูกาลนี้ เราต้องบอกว่าฟูลแบ็กทางซ้ายเนี่ยวัย 33 ปีครับกำลังจะหมดสัญญากับทางบาร์ซ่าในช่วงปิดซีซั่นแม้ทั้งสองฝ่ายมีเงื่อนไขขยายสัญญาออกไปอีก1ปีแต่ตอนนี้นักเตะได้ตัดสินใจอนาคตของตัวเองแล้วครับ รายงานก็บอกว่าแม้ทางบาร์ซ่าเปิดโอกาสให้กับอลอนโซอยู่กับสโมสรต่อไปแต่ฝั่งของอลอนโซเองได้ประเมินสถานการณ์ก่อนตัดสินใจหาต้นสังกัดใหม่ก็คือหาทีมใหม่ ปัจจัยสำคัญหนีไม่พ้นโอกาสลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่เพราะฤดูกาลนี้อลอนโซได้ลงสนามไปแค่7นัดเท่านั้นจากทุกรายการนะครับ สำหรับมาร์กอส อลอนโซเนี่ยย้ายจากเชลซีมาอยู่กับบาร์ซ่าแบบไม่มีค่าตัวเมื่อปี 2022 นะครับ นอกจากนั้นยังมีรายงานทิ้งท้ายว่าเซจิโรเบโตเป็นอีกคนที่อาจจะแยกทางกับบาร์ซ่าก็ได้ซึ่งการตัดสินใจขั้นสุดท้ายขึ้นอยู่กับอนาคตของชาบี้ เอร์นันเดสนะครับกุนซือของทางบาร์เซโลนาด้วยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอนาคตของทาง ชาบี้ เอร์นันเดสเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแต่หมายถึงมาร์กอส อลอนโซเองก็ตัดสินใจครับเรื่องที่จะอำลาบาร์เซโลนาหลังจากจบฤดูกาลนี้ไปนะก็เป็นอะไรที่ต้องมาติดตามสถานการณ์จริงๆครับ เสียดายฟอร์มนะครับ อยู่เชลซีฟอร์มดีเหมือนกันครับแต่อายุอานามตอนนี้ก็33 ปีนะครับฟูลแบ็กซ้ายด้านซ้ายนะครับเล่นด้านซ้ายสำหรับมาร์กอส อลอนโซ อายุอานามก็มีผลเหมือนกันนะครับนักเตะก็ตัดสินใจแล้วว่าจะอำลาบาร์เซโลนาหลังจากจบฤดูกาลนี้ไป ชุกแล้วครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับอนาคตของมาร์กอส อลอนโซว่าจะไปหาทีมใหม่เนี่ย จะไปกับทีมไหนลงเอยทีมไหนหลังจากจบฤดูกาลนี้กับบาร์เซโลนา น่าติดตามนะครับน่าสนใจมากๆเลยนะครับต้องมาตามกันนะมาขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับสำหรับ U-Score 365 ลุ้นฉ่ำรับหน้าร้อนนี้ครับ U-Score 365 จัดแคมเปญใหญ่ครับต้อนรับหน้าร้อนแจกของรางวัลมูลค่ารวมกว่า1ล้านบาทกันไปเลยครับเพียงแค่สมัครเป็นสมาชิกก็ได้รับสิทธิ์ลุ้น iPad Gen 10 พร้อมแพ็กเกจดูบอลฟรีทุกสัปดาห์ไปเลยนะกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับวันที่1เมษายนถึงวันที่30เมษายนนี้ครับ ก็คือว่าแอดไลน์มาที่ @uscore365 ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลด้วยนะครับจะได้รับสิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายนะครับจัดไปฮะวัยรุ่น ยังไม่จบนะครับมีข่าวสารของลูคัส ปาเกต้ามาพูดถึงกันหน่อยครับมีรายงานบอกว่าแมนซิตี้จริงจังนะครับจะทุ่มข้อเสนอขอซื้อปาเกต้าอีกรอบหนึ่งนะครับจะเอาให้ได้ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่าแมนซิตี้จะกลับมาหาเป้าหมายเดิมอย่างลูคัส ปาเกต้ากองกลางตัวรุกทีมชาติบราซิลของเวสต์แฮมยูไนเต็ดอีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ รายงานบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยยังคงมองหานักเตะในตำแหน่งจอมทัพหมายเลข10มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ลูคัส ปาเกต้าก็เป็นเป้าหมายที่ถูกจับตามองไม่เปลี่ยนแปลงหลังเคยพลาดโอกาสคว้าตัวมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ เราต้องบอกก่อนว่าแมนซิตี้เนี่ยเคยบรรลุข้อตกลงในการ คุยกับเวสต์แฮมนะในเรื่องของหลักการสำหรับการคว้าตัวลูคัส ปาเกต้าในราคามหาศาลครับ80ล้านปอนด์เมื่อช่วงตลาดซื้อขายปีที่แล้วครับแต่การเซ็นสัญญาไม่เกิดขึ้นเนื่องจากลูคัส ปาเกต้าเนี่ยบ้าไปเรื่องพัวพันเรื่องการพนันจนถูกสมาคมฟุตบอลอังกฤษทำการสอบสวนในช่วงเวลานั้น แต่ยังไงก็ตามนะครับจากการเปิดเผยข้อมูลล่าสุดของฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่าแมนซิตี้จะกลับมาหาลูคัส ปาเกต้าแบบเต็มตัวอีกครั้งและพร้อมยื่นข้อเสนอให้กับเวสต์แฮมพิจารณาในช่วงตลาดซื้อขายที่จะถึงนี้ ด้านของเวสต์แฮมจะไม่ขวางนะครับถ้าหากว่าลูคัส ปาเกต้าอยากจะย้ายทีมหากว่ามีข้อเสนอเข้ามาในราคาที่มันเหมาะสมเนี่ยซึ่งก็คาดว่าแมนซิตี้น่าจะเสนอราคาอยู่ที่80ล้านปอนด์เหมือนปีที่แล้วด้วยสำหรับลูคัส ปาเกต้า ฝั่งของปาเกต้าไม่น่ามีปัญหาเรื่องข้อตกลงส่วนตัวอะไรเลยนะครับเพราะเชื่อว่ามิดฟิลด์เท้าซ้ายวัย26ปีคนนี้มีความปรารถนาที่จะร่วมงานกับเป๊ป กัวร์ดิโอล่าอยู่แล้วและลงเล่นฟุตบอลรายการใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ใจหวังนะครับ ก็ต้องมาตามนะครับเพราะว่าสถานการณ์ของนักเตะก็เหมือนว่า มีใจที่อยากจะไปเล่นให้กับทีมใหญ่อยู่นะครับสำหรับลูคัส ปาเกต้าของเวสต์แฮมครับ ฟอร์มดีนะครับเล่นให้กับทีมชาติบราซิลฟอร์มก็ดีครับเล่นให้กับเวสต์แฮมเนี่ยฟอร์มก็ถือว่าไปวัดไปวาได้อยู่แล้วนะครับเชือดนิ่มนะครับ แล้วทางแมนซิตี้เนี่ยกำลังมองหาจอมทัพแบบนี้อยู่นะครับโอ้โหจอมทัพหมายเลข10สำหรับลูคัส ปาเกต้า ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของแข้งรายนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับถือว่ามีสิทธิ์ลุ้นนะครับสำหรับลูคัส ปาเกต้ากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ โอ้โหจวดๆให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม